ทำไมข้าถึงลงไปกระทันหันล่ะ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเพิ่งก่อเรื่องตอนนี้ แต่เมื่อครู่เจ้ากลับไปยั่วองค์ชายสิบสี่ ตอนนี้ข้าช่วยเจ้าอย่างลับๆไม่ได้ เจ้าต้องพยายามด้วยตัวเองแล้ว ไม่นะพี่นางฟ้าอย่าทิ้งข้าไป ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้ว ได้โปรดกลับมาก่อน เฮ้ย เคอร์ เจ้าเด็กนี่ใช่จักรพรรดิน้ำเงินไหม ถึงข้าจะไม่เคยเจอจักรพรรดิน้ำเงินมาก่อน แต่เขาไม่ควรจะเด็กขนาดนี้ ใช่ เด็กนี่ไม่มีทางเป็นจักรพรรดิน้ำเงิน เฮ้ย เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าถึงโผล่มาในที่ของจักรพรรดิน้ำเงิน อ่ะ ข้าแค่เป็นเด็กรับใช้ของจักรพรรดิน้ำเงิน ข้าแค่มาส่งข้อความน่ะ เด็กรับใช้ ข้ามีจดหมายที่จะมอบให้เขาด้วยตัวเอง เจ้านำทางข้าไปได้ไหม เขากำลังหลับอยู่ เอาไหมข้าสิ ทำไมถึงไม่เชื่อข้าล่ะ ไม่ จักรพรรดิน้ำเงินน่ะเก็บตัวอยู่คนเดียวมาตลอด เขามีเด็กรับใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมจักรพรรดิน้ำเงินต้องบอกเจ้าด้วยล่ะ ว่าเขามีเด็กรับใช้น่ะ เฮ้ย มันง่ายมากที่จะยืนยันตัวตนของเจ้า มาสู้กันสิ เด็กรับใช้ของจักรพรรดิน้ำเงินต้องทำได้อยู่แล้ว สสู้เหรอ อ่ะ มันก็ดีอยู่นะ แต่วันนี้ข้าไม่สะดวกนะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นวันอื่นล่ะ อ่ะ เร็วมาก เขาเคลื่อนไหวเร็วมาก ข้าไม่มีทางชนะแน่ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าเด็กนี่มันรู้ว่าข้ากำลังทดสอบเขาอยู่งั้นเหรอ ตา ตาข้าเกือบบอดแล้ว ทำยังไงดี ตอนนี้ข้าไม่ควรไปยั่วโมโหเขา ไม่งั้นพี่นางฟ้าจะโกรธข้า ถ้าเขารู้ว่าข้าไม่ได้ทำงานให้จักรพรรดิน้ำเงิน เขาต้องเอาข้าตายแน่ เจ้าใจกล้าดีนี่ ข้ายอมให้เจ้ารับการโจมตีแรกของข้า รับไปแส้อสรพิษ อ่ะ งูนั่นอีกแล้วเหรอ อ่ะ เฮ้ เจ้าเด็กนี่เขาไม่ได้ โอ้โห มันเป็นความจริง เขาไม่ได้รู้เรื่องศิลปะการต่อสู้เลย อ่า เจ็บจัง ข้ายังไม่ได้ทำตามสัญญาของเฉินหนง ข้าจะมาตายที่นี่ไม่ได้ เจ้าคือเด็กรับใช้ของจักรพรรดิน้ำเงินเหรอ เจ้าโปกเพกซะจริง คุกเข่าขอร้องความเมตตาหรือจะเอาอีกทีล่ะ คุกเข่าขอร้องความเมตตาซะ อ่ะ อ่ะ โทษทีนะ ข้าไม่ได้อยากจะฆ่าเจ้านะ ดูเหมือนเจ้านี่มันก็แค่ขยะ สู้กับคนแบบนี้มันดูถูกแส้ของอสรพิษของข้า อ่ะ อ่ะ เจ้าพูดถูก ข้าก็แค่ขยะ แต่ว่า เจ้าฆ่าขยะแบบข้าไม่ได้ เจ้ามีพลังแค่นี้งั้นเหรอ เด็กน้อยสิบสี่ เจ้าแค่อยากจะโดนฟาดอีกใช่ไหม ข้าจะจัดให้หนำใจแกเลย เอ๊ะ บ้าไปแล้ว เจ้าอยากตายจริงๆใช่ไหม เจ้านั่นแหละใครกันแน่ที่จะตาย อ้อ เพราะข้าอยากมีชีวิตรอด ข้าจะเอาแต่นอนแผ่อยู่ไม่ได้ ฮึ แรงดีนี่ แต่มันก็แค่หมัดของคนธรรมดา มือที่เจ้าใช้ต่อยคงจะเจ็บมากกว่าหน้าของข้า เหลวไหล ไม่สำคัญว่าหมัดข้าจะอ่อนแอหรือบาดเจ็บ เจ้าไม่อาจเปลี่ยนความจริงที่ว่าโดนหมัดของข้าได้ และเจ้าจะโดนซัดด้วยหมัดของข้าไม่ยั้ง ฮึ เจ้าหนูโง่ ถ้าข้าใช้พลังมาป้องกัน เจ้าไม่สามารถทำให้ข้าเจ็บด้วยการโจมตีแค่นั้นหรอก เจ้าก็โง่เหมือนกัน ไร้ประโยชน์ที่ป้องกันด้วยพลัง อะไรนะ กระแสลม นี่มันอะไรกัน ข้าคือหนึ่งเดียวผู้ถูกปกป้องโดยนางฟ้า หมัดสังหาร นายท่าน แรงลมกดดันมหาศาลมาก นายท่านได้รับบาดเจ็บ ทุกคนมานี่เร็ว มันคือกระแสพลัง ใช่แล้ว จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังช่วยเขาอยู่ จะดีกว่าถ้าเราไม่สร้างปัญหาที่นี่ ข้าคือเคอฉาตู้ ข้าไม่ทราบว่ามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่นี่ ข้าขอแสดงความเคารพ ได้โปรดวางมือและยกโทษให้นายน้อยของเรา ขอโทษที่รบกวนท่านในวันนี้ เราจะออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นายน้อยบาดเจ็บ เราต้องรีบรักษาก่อน แต่เจ้าหนูนั่นดูจะอ่อนล้าและขยับไม่ได้เช่นกัน ไม่ต้องไปสนใจเขา ใครจะรู้เมื่อเขาขยับ ข้าถูกบังคับให้ช่วยเจ้าอีกครั้ง แต่ตอนนี้ได้โปรดพยายามด้วยตัวเองให้ดีที่สุด ต่อจากนี้ นอกจากนี้ต้นอยู่ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญจากเมืองเฉินโหล เจ้าสามารถมอบจดหมายเลือดให้เขาได้ โลกนี้อันตรายนัก โปรดดูแลตัวเองด้วย แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณพี่นางฟ้า พบกันใหม่ พบกันใหม่เหรอ พี่นางฟ้า อย่าไปนะ ข้ามีคำถามมากมาย อยากจะถามท่าน ข้าจะไม่เหลิงกับความสำเร็จอีกแล้ว มีอีกหลายอุปสรรคต่อจากนี้ ข้าไม่สามารถจัดการมันได้ด้วยตัวเอง ข้ารู้ข้าผิดไปแล้ว